การเคหะแห่งชาติ ขอเชิญชวนพี่น้องวกสรุ่น 6 มางาน Open House เยี่ยมชมบ้านของเรา บ้านของเราก่อตั้งมา 52 ปี สร้างบ้านคุณภาพมากกว่า 700,000 หน่วยทั่วประเทศ ทั้งรูปแบบเช่าและขายในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ และหนึ่งความภาคภูมิใจคือ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ที่แต่เดิมเป็นชุมชนแฟลตให้กลายเป็นชุมชนเมืองที่น่าอยู่อาศัย ส่งเสริมให้ชาวชุมชนทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักบนชั้นดาดฟ้า การคัดแยกขยะรีไซเคิล หรือการจัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชน พร้อมกันนี้เรายังยกระดับชุมชนให้เป็นชุมชนต้นแบบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการปรับปรุง ซ่อมแซม หรือสร้างบ้านให้ผู้สูงอายุที่ยากไร้ ภายใต้โครงการบ้านสบายเพื่อยายตา และเรายังมีภารกิจอีกมากมายที่จะให้ทุกท่านได้เข้ามารับชมไปพร้อมๆกัน